สวัสดีค่ะทุกคนอยู่บ้านดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งเบื่อการเรียนออนไลน์นะคะ ตอนนี้ไปตามชมคลิปที่น่าสนใจค่ะ ไปดูเลยค่ะ อย่าช้า
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ หน้าที่พลเมืองเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติตนเป็นศาสนิกชนที่ดีค่ะ โดยที่ศาสนาทุกศาสนาเนี่ยนะคะ ก็จะสอนให้ทุกคนเป็นคนดี มีความรักความเมตตาต่อกัน ไม่ให้ทำร้ายหรือว่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันนะคะ เพื่อให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตแล้วก็อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเนี่ย เราทุกคนก็ควรต้องปฏิบัติตนให้เป็นศาสนิกชนที่ดี ด้วยการศึกษาหลักธรรมคำสอนให้เข้าใจอย่างถูกต้อง นำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวัน ปกป้องคุ้มครองแล้วก็เผยแผ่ศาสนาให้มั่นคง ซึ่งการแสดงออกว่าเรานี้เป็นศาสนิกชนที่ดีเนี่ย เราจะทำได้อย่างไรบ้าง เราไปศึกษาได้เลยค่ะเด็กๆ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องศึกษาทั้งทางโลกและทางธรรม ซึ่งความรู้ทางโลกนั้นน่ะจะเป็นรากฐานที่สำคัญ ให้พวกเราเนี่ยได้ดำรงชีวิตได้อยู่อย่างเป็นปกติสุข เอาความรู้ทางโลกเนี่ยนะคะมาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันในการประกอบอาชีพ ส่วนความรู้ทางธรรมนั้นนะคะ ก็จะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตไปในแนวทางที่ถูกต้อง ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเนี่ยให้คิดถึงแต่ความดี ให้ทำแต่ความดี ไม่อยากทำความชั่ว ก่อให้เกิดความเมตตาในจิตใจ เมตตาต่อคนอื่นนั่นเองนะคะ ข้อที่2เลยค่ะ ปฏิบัติตามหลักธรรมแล้วก็พิธีกรรมทางศาสนา ซึ่งการเป็นศาสนิกชนที่ดีนั้นน่ะ เราจะไม่ได้มีความรู้แค่เพียงแค่หลักธรรมคำสอนเท่านั้นนะคะ เราก็ต้องปฏิบัติตนตามหลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนาอย่างแท้จริงนะคะ แล้วก็ปฏิบัติตนตามพิธีกรรมทางศาสนาได้อย่างถูกต้อง ซึ่งการปฏิบัติตนตามพิธีกรรมทางศาสนานั้นจะส่งเสริมให้คนที่ปฏิบัตินั้นนะคะ เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาของตนเองอย่างแท้จริง มีแนวทางในการปฏิบัติตนตามจุดมุ่งหมายของพิธีกรรมนั้นๆได้อย่างถ่องแท้นะคะ ตัวอย่างที่ยกมาเนี่ยก็มีการทำบุญตักบาตร การเวียนเทียนนั่นเองนะคะ อย่างที่3ค่ะ เราเผยแผ่ศาสนาเพื่อให้ผู้อื่นรู้แล้วก็เข้าใจหลักคำสอนของศาสนาที่ถูกต้อง แต่ว่าก่อนที่เราจะทำหน้าที่เป็นผู้เผยแผ่ศาสนานั้นนะคะ เราก็จะต้องทำความเข้าใจกับหลักคำสอนของศาสนาของตนเองให้เข้าใจอย่างถ่องแท้เสียก่อน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ตัวศาสนิกชนนั้นก็จะต้องปฏิบัติตนให้เป็นคนดีตามหลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนาตนเองให้ดี แล้วก็ทำจิตใจให้สงบ หน้าตาของเราก็จะแจ่มใสนะคะ เมื่อเราทำหน้าที่เผยแผ่คำสอนที่ถูกต้องของศาสนาตนเองให้กับผู้อื่นได้รับรู้ได้ทำความเข้าใจเนี่ย ก็จะทำให้ทุกคนเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเกิดความยกย่อง เกิดความชื่นชมให้กับตัวศาสนิกชนนั่นเองนะคะ อย่างที่4เลยค่ะ ปกป้องศาสนาทำได้ไม่ยากเลยนะคะ โดยที่เราทำการรักษาแล้วก็ทำนุบำรุงศาสนาให้มีความมั่นคง โดยที่มีความศรัทธาในศาสนาของตนเองอย่างแท้จริง แล้วก็นำหลักธรรมคำสั่งสอนนั้นน่ะมาปฏิบัติตามอย่างสม่ำเสมอแล้วก็เคร่งครัด ก็จะทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจแก่นแท้ของศาสนานะคะ ตัวอย่างที่ยกมาในวันนี้นะคะ อย่างง่ายๆเลย ก็คือการนั่งสมาธิที่ทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติได้ การทำบุญตักบาตรนะคะ เป็นการสละสิ่งของลดความอยากได้อยากมีนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่นำมาให้ ซึ่งแต่ละศาสนานั้นนะคะ ก็มีวิธีการทำนุบำรุงศาสนาของตนเองได้ให้ถูกต้องตามหลักศาสนาของตัวเองนั่นเองนะคะ ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เป็นภารกิจที่เด็กๆจะได้ทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพกิจกรรมทางศาสนาของตนเองที่นับถือนั้นนะที่เด็กๆได้เข้าร่วมบ่อยที่สุด นะคะ วาดแล้วก็ตกแต่งมาให้สวยงามเลยนะคะเด็กๆ หลังจากนั้นก็ ตอบคำถามในข้อที่ 1 แล้วก็ข้อที่ 2 เสร็จเรียบร้อยแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปส่งมาใต้โพสต์ตรวจให้คะแนนนะคะ เราจะมาเจอกันใน ครั้งต่อไปก็คือสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
ดูจบแล้วค่ะ ถ้าไม่เข้าใจ จนกลับไปดูใหม่อีกรอบนึง ไม่เข้าใจดูซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเข้าใจ เสร็จแล้วทำงานส่งกันด้วย เพราะนี่คือคะแนนของทุกคน เจอกันคลิปต่อไปอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ บ๊ายบาย